สวัสดีค่ะ วันนี้ถามกันมาเดี๋ยวมาตอบนะคะ ว่าทำไงดี ลงทะเบียนนิสสันลิซซิ่งพักชำระหนี้หมดเขตไปแล้ว เราจะทำยังไง จะมาช่วยกันยังไงดีหมดเขตตาย 1-15 เมษาไม่ทันน่ะ เดี๋ยวมาฟังแป๊บหนึ่ง
นิสสันลิซซิ่งนะครับในตัวของ Google นะครับตอนนี้นะครับเลื่อนขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่หน้าเว็บของทางนิสสันลิซซิ่งจากนั้นนะครับก็จะมี pop-up นะครับ ขึ้นมาก็แจ้งว่าบริษัทขออภัยเป็นอย่างสูงในความไม่สะดวกจากการติดต่อ call center ในขณะนี้เราตระหนักดีถึงผลกระทบของลูกค้าจากกรณีโควิด -19 และยินดีพร้อมให้ความช่วยเหลือมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่ออำนวยความสะดวกจึงได้เพิ่มช่องทางการลงทะเบียนกับลูกค้าที่ประสงค์ขอความช่วยเหลือพักชำระหนี้สูงสุด 3 เดือนโดยลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2563 ทั้งนี้เงื่อนไขการรับพิจารณาและอนุมัติรวมถึงข้อกำหนดต่างๆจะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของบริษัทและคุณสมบัติของลูกค้าแต่ละรายไป นะครับอันนี้ก็เป็นข้อความของทางนิสสันลิซซิ่งนะครับที่เขียนมานะครับจาก ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์นะครับแล้วก็จะมีปุ่มไอคอนนะครับ2ปุ่มนะครับก็คือลงทะเบียนกับบริการอื่นๆนะครับเราก็คลิกไปที่ลงทะเบียนเลยครับ เมื่อคลิกไปที่ลงทะเบียนแล้วนะครับบริษัท เขาก็เพิ่มช่องทางให้มาตรงนี้นะครับเขาบอกว่าการเงื่อนไขการพิจารณาเบื้องต้นนะครับลูกค้า ที่ประสงค์ขอความช่วยเหลือจากผลกระทบโควิด -19 นะครับจะต้องมีคุณสมบัติ 3 อย่างคือ 1 นะครับต้องเป็นผู้เช่าซื้อตามสัญญานะครับ2นะครับมีการผ่อนชำระค่างวดมาแล้วนะครับมากกว่า 12 เดือนนะครับ3เป็นลูกค้าที่ไม่เคยผิดนัดชำระนะครับก็คือไม่เคยค้างค่างวดนั่นเองนะครับผมฉะนั้นคุณสมบัติ 3 อย่างนะครับที่ลูกค้าจะต้องมีนะครับในอัปเดตในตอนนี้นะครับเพราะว่า จากคลิปที่แล้วนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจาก 6 เดือนก็เป็น 12 เดือนแล้วนะครับในตอนนี้แล้วก็แต่ว่าก็ยังไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้นะครับเพราะว่าให้เตรียมคุณสมบัติอยู่ 3 อย่างนะครับหลังจากนั้นทางนิสสันลิซซิ่งจะเปิดเว็บนะครับให้ลงทะเบียนนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 เมษายนนะครับก็เตรียมตัวที่จะลงทะเบียนกันนะครับฉะนั้นลูกค้าในตอนนี้นะครับก็เข้าใจว่าก็คงยังไม่ต้องโทรเข้าไปที่ 022074000 นะครับเพราะว่าจะทำให้ไม่ได้รับความสะดวกนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการเปิดให้บริการแต่อย่างใด นี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับของทางนิสสันลิซซิ่งนะครับ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าเรามาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เขาขยายเวลานะคะ กดให้เยอะเขาจะได้นิสสันลิซซิ่งได้ขยายเวลา